พี่น้องที่รักตั้งแต่วันคริสต์มาสเป็นต้นมา บทอ่านจากบทอ่านที่หนึ่งแต่ละวัน เราได้ยิน สิ่งที่นักบุญยอห์นอัครสาวก หรือยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสาร และบทจดหมายทั้งสามฉบับ และหนังสือวิวรณ์ ยอห์นได้เห็นพระเยซูเจ้า ยอห์นเห็นพระเยซูเจ้าเป็นแสงสว่าง เป็นชีวิต เป็นความรัก และยอห์นยืนยันว่าใครก็ตามที่ดำรงอยู่ในความรัก ก็อยู่ในพระเจ้า แล้วยอห์นใช้ในจดหมายของท่าน ดำรงอยู่ ซึ่งวันหนึ่งพ่อติได้พูดคำว่าเมโนน ภาษากรีก ซึ่งเป็นลิขสิทธิ์ของยอห์น ยอห์นใช้ในรูปพอเมโนน เมโนนแปลว่าดำรงอยู่แบบไหน คำว่าเมโนนอยู่ในรูปอะไร ยอห์นเห็นแบบตัวเป็นๆก็คือ คนที่ดำรงอยู่ในความรักแบบที่ จนความรักกลายเป็นตัวตน เป็นชีวิต ไม่ใช่อุดมคติ เราต้องไม่ลืมว่ายอห์นเขียนพระวรสารเขียนสิ่งเหล่านี้ภายใต้การดลใจของพระจิตและอยู่ในโลกของยอสติก ยอสติกถ้าแปลเป็นไทยจะแย่ไปกันใหญ่จินไตนิยม เป็นวิถีคิดวิถีที่คิดว่าถ้าจะเป็นจริงต้องมีความสมบูรณ์ในความคิดสารพัด แต่สำหรับยอห์น พระเยซูเจ้าไม่ใช่ความคิด พระองค์เป็นพระวจนาถ ที่เป็นวาจาจากพระเจ้าและรับเอากาย ยอห์นบอกแล้วว่าพระองค์เสด็จมาประทับอยู่ในบรรดาพี่น้องของพระองค์ แต่คนเหล่านั้นกลับไม่ยอมรับ พระองค์เป็นความสว่างพระองค์เป็นชีวิต พี่น้องครับ ศาสนาความเชื่อในพระเยซูเจ้าต้อง personify คือกลายเป็นตัวจริง ไม่เช่นนั้นแล้วเราจะเป็นนักแสดง แสดงว่ามีความเชื่อ แสดงว่ามีความรักพ่อรู้สึกว่าภาษาไทยเรามีจุดอ่อนอยู่อย่างหนึ่ง ชอบใช้คำว่าแสดง ขอแสดงความเสียใจ ขอแสดงความยินดี ไม่รู้จะแสดงกันไปถึงไหน แม้กระทั่งเป็นมิตรขอแสดงความเป็นมิตรต่อกัน บังเอิญคำว่าแสดงในรูปกริยานั้นมันหมายถึงการ present แสดงออก และ present มันใกล้กับ pretend จนแยกไม่ค่อยออก pretend ก็คือแสดงออกไปให้เห็นแต่ตัวจริงอาจจะไม่ใช่ ชีวิตจริงของการเป็นศิษย์ของพระเยซูคำว่าโฮเมโนนนั้นอยู่ในรูปอะไรหรอ เป็นลิขสิทธิ์ของยอห์นจริงๆเป็น present คือเป็นปัจจุบันไม่ใช่อดีตไม่ใช่อนาคต present active คือเราเป็นคนที่แสดงออกจริงๆใช้คำว่าแสดงอีกแล้วเห็นไหมมันหนีไม่ออก เราเป็นตัวจริงที่ปรากฏ present active และเป็น participle คำว่า participle นั้นคืออยู่ในรูปถ้าแปลเป็นภาษาอังกฤษคืออยู่ในรูป ing คือเป็นอย่างต่อเนื่องไม่เป็นไม่ได้ จนปรากฏกลายเป็นตัวบุคคล อย่างเช่นคนที่ขยันเรียนไปโรงเรียนเราเรียกเขาว่านักเรียน คนที่ขยันทำความดีทำแต่ความดีเราเรียกเขาว่านักบุญ คือกลายเป็นตัวบุคคล ไม่ใช่ความคิด แล้วยอห์นมองเห็นพระเยซูเจ้าและยอห์นกำลังบอกกับบรรดาศิษย์ของยอห์น ว่านี่แหละคือชีวิตและวันนี้ยอห์นบอกว่าจงอย่าให้ใครชักนำท่านให้หลงผิด ผู้ประพฤติชอบย่อมเป็นผู้ชอบธรรม เราจะเป็นคนชอบธรรมได้ต้องประพฤติปฏิบัติ ไม่ใช่อุดมคติ ไม่ใช่เทศหรูเทศสวย พูดถึงความงดงามเป็น rhetorical โวหาร เหมือนกับบรรดานักโวหารทั้งหลาย พูดหรูพูดสวยแต่ชีวิตจริงไม่ใช่ พี่น้องที่รักครับผู้ที่ประพฤติชอบย่อมเป็นผู้ชอบธรรม ดังที่พระองค์ทรงเป็นผู้เที่ยงธรรม สองคำนี้คำแปลภาษาไทยใช้ต่างกัน ชอบธรรมคือความพยายามมุ่งไปสู่ความเที่ยงธรรม มีแต่พระเจ้าเท่านั้นที่เที่ยงธรรม คือเที่ยงตรงไม่เปลี่ยนแปลง แล้วยอห์นบอกว่าผู้ที่ทำบาปย่อมมาจากปีศาจ ตรงกันข้ามกับพระเจ้าเลย เพราะปีศาจนั้นทำบาปมาตั้งแต่แรก ส่วนคนที่เป็นบุตรของพระเจ้า พระเจ้าสำแดงพระองค์ ทุกคนบังเกิดจากพระองค์ย่อมไม่ทำบาป ถ้าเรามีพระเจ้าเราไม่ทำบาป เราไม่อยากทำบาปเลย เพราะมันขัดกับความรู้สึกขัดกับตัวจริงขัดกับปัจจุบันกาลพี่น้องที่รักขอให้การทำบาปนั้นเป็นอดีต อย่ากลับมาอีกเลย ให้เราได้พยายามเปลี่ยนแปลงเพราะแสงสว่าง ทุกคนที่บังเกิดจากพระเจ้าย่อมไม่ทำบาปเพราะเชื้อชีวิตของพระเจ้า เมโนนดำรงอยู่ในตัวเขา เขาไม่อาจทำบาปได้ เพราะเขาเกิดจากพระเจ้า พี่น้องที่รักนี่แหละชีวิตคริสตชน ชีวิตคริสตชนน่ารัก โดยธรรมชาติ มีใครรอบข้างเราเขารู้สึกไหมว่าเราเป็นคนน่ารัก เราเป็นคนดี ถ้าคนรอบข้างเราเขาสัมผัสได้ว่าเราเป็นคนน่ารักแต่ระวังการพิจารณามโนธรรมดีๆเพราะเรามีความโน้มเอียง พอบ่อยครั้งเราพิจารณามโนธรรมเราคิดว่าเราดี เราเวลาพอจะไปเข้าเงียบอาทิตย์หน้ามีเวลาพิจารณามโนธรรมการพิจารณามโนธรรมนั้นก็อยู่ในโลกของความคิดอีก ก็คือเรามักจะคิดเข้าข้างตัวเอง การพิจารณามโนธรรมที่แท้จริง ก็คือกระจกรอบด้าน ความสุขของคนที่อยู่กับเรา เขาอาจจะมีความทุกข์ด้วยนะ ถ้าเขาเดินในความมืดและบังเอิญเราเป็นแสงสว่าง ความสุขความจริงของคนรอบข้างคือกระจกสะท้อนชีวิตของเราคริสตชน พี่น้องที่รักนบุญยอห์นมองเห็นพระเยซูเจ้าเห็นพระองค์เป็นความชัดเจนและเป็นความจริง อยู่ในโลกที่เป็นยอสติก แต่ยอห์นมองเห็นคอนกรีตความจริงเท่านั้น และยอห์นมองเห็นอะไรอีกวันนี้ที่ริมฝั่งแม่น้ำจอร์แดน ยอห์นประกาศด้วยคำพูดของยอห์นบัพติสต์นี่คือลูกแกะพระเจ้า นี่คือแหละเครื่องบูชาที่แท้จริง ที่จะไถ่โทษบาปมนุษย์ทั้งมวล ศิษย์ของยอห์นคืออันดรูกับตัวยอห์นเอง ตามพระเยซูเจ้าไปพระเจ้าถามแสวงหาอะไร เขาตอบสิ่งที่นักบุญยอห์นมองเห็น รับบี พระองค์เป็นพระอาจารย์ที่แท้จริง และอยากจะอยู่กับพระองค์อยากจะมีชีวิตอยากจะรู้จักพระองค์ พระอาจารย์พระองค์ประทับอยู่ที่ไหนพักอยู่ที่ไหน พระองค์ตรัสมาดู ชีวิตคือการดูของจริง การเห็นความจริง อย่างพี่น้องที่รักครับนบุญเปโตรเมื่ออันดรูพาเปโตรไปและบอกกับเปโตรว่าเราพบพระเมสสิยา พระเยซูเจ้าเป็นพระเมสสิยา นบุญยอห์นผู้นิพนธ์พระวรสารและบทจดหมาย มองเห็นพระเยซูเจ้าครบเต็มเปี่ยม และมองเห็นจนนาทีสุดท้าย พี่น้องจำบทภาวนาที่พ่อภาวนาเมื่อสักครู่ได้ไหม ตอนเริ่มมิสา ข้าแต่พระเจ้าพระองค์โปรดให้ประชากรของพระองค์เริ่มรับผลการกอบกู้ อย่างน่าพิศวง จากการที่พระบุตรเพียงพระองค์เดียวเสด็จมาบังเกิดเป็นมนุษย์ ฉลองคริสต์มาสเป็นเพียงการเริ่มต้น เพื่อจะไปฉลองพระสิริรุ่งโรจน์ที่แท้จริงพี่น้องครับเริ่มเดินทางไปด้วยกันเลย ลูกวัดเซนต์จอห์นพี่น้องที่อยู่ในโลกออนไลน์มิซาเสมอๆเริ่มเดินทางจากคริสต์มาสจนถึงปัสกา เพราะสิริรุ่งโรจน์ที่แท้จริงสมบูรณ์แบบเริ่มต้นในวันพระคริสตสมภพ และสมบูรณ์แบบเมื่อพระองค์สิ้นพระชนและกลับคืนชีพ ขอให้เราก้าวเดินไปด้วยกันครั้งนี้พ่อเชิญชวนให้ก้าวเดิน จากคริสต์มาสจนถึง ปาสกา จากรางหญ้าจนถึงไม้กางเขน เป็นเส้นทางเดียวกันโดยตลอดและนี่คือชีวิตแห่งความรุ่งโรจน์ของเรา เป็นชีวิตที่เราจะเมโนนดำรงอยู่ในความจริงของพระองค์ อาเมน